ก่อนอื่นจะขออนุญาตแนะนำ อุปกรณ์ประกอบการติดตั้ง ซึ่งจะประกอบไปด้วย ชุดโถ นะครับ แล้วก็ ขาเหล็กยึดโถพร้อมสกรู นะครับ แล้วก็ จะเป็นข้อต่อท่อน้ำทิ้ง หลังจากนั้นก็จะเป็น ชุดเซ็นเซอร์ ซึ่งจะบรรจุอยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วก็ เป็น อะแดปเตอร์ แล้วก็กล่อง แบตเตอรี่ แล้วก็ใส่แผ่นประกบ เซ็นเซอร์ อย่างนี้นะครับ ล็อก ด้วยน็อต น็อตตัวนี้ขันให้แน่นเลยนะครับ แต่ไม่ต้องแน่นมาก ขอให้ขอแค่ให้ตึงๆมือก็พอ นะครับ ส่วนในการปรับระยะว่าเซ็นเซอร์จะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ปรับด้วยตัวน็อตที่หัวหกเหลี่ยมนะครับ ให้เซ็นเซอร์มันปิดรู ครับ เสร็จแล้วครับ จะสังเกตว่า ตัว solenoid ตัวเซ็นเซอร์นะครับ จะมีสายไฟอยู่สองสีนะครับ ก็จะมี ขาวเหลืองกับ แดงดำ ขาวเหลืองจะต่อเข้ากับ solenoid นะครับ ในการติดตั้งชุด solenoid เข้ากับโถนะครับ ก็ให้ถอดยาง ออกจากท่อก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ไปในท่อของโถนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ สวมท่อลงไปในยาง นะครับ แล้วติดตั้ง ต่อเข้าต่อต่อซ็อกเก็ตเข้ากับ สายไฟ เข้าด้วยกัน นะครับ ให้เหลืองให้เหลืองขาวต่อเข้ากับเหลืองขาวนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่ลูกค้าซื้อเป็นแบบ แบตเตอรี่นะครับ เราจะมีกล่องแบตเตอรี่ให้ข้างในจะมีแบตเตอรี่ สอง เอ สี่ก้อนนะครับ ก็ ต่อแจ็ค เข้า ครับเรียบร้อยแล้วครับ หรือ ในกรณีที่ ลูกค้า ซื้อเป็นแบบไฟฟ้านะครับเราก็จะมีอะแดปเตอร์ หกโวลต์ให้นะครับ ก็ต่อแจ็ค เข้าไปนะครับแต่สังเกตว่าตัวแจ็คเนี่ยจะมี ร่องนะครับ ซ็อกเก็ตจะเห็นว่ามัน จะดีไซน์มาเป็นพิเศษนะครับถ้าใส่กลับด้านหรือใส่ผิดทางนี่จะใส่เข้าไปไม่ได้นะครับอาจจะทำให้ตัว เดือยเนี่ยหักได้ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนปลายสายทางด้านนี้นะครับก็จะต่อเข้ากับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เป็นไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับเมื่อประกอบ เรียบร้อย นะครับก็ใช้ฝาปิด ก็จะได้ Urinal Set Fuso ห้าศูนย์หนึ่ง